สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้จะให้ท่านได้ชม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม ยุคปลายตอนกลาง หลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จโต วรรณะออกขาวอมเหลือง พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระ พิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่ง ในวงการ เนื้อพระสร้างจากปูนเปลือกหอยสุก และปูนเปลือกหอยดิบ ผสมกับมวลสาร ว่าน108เดี๋ยวจะให้ดูโครงพิมพ์นะฮะ พระตรงนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม สังเกตพระเกศยาวทะลุซุ้มออกไปนะฮะ ใบหน้ารูปไข่สังเกตนะฮะ วงแขนตัวยูลักษณะวงแขนนี่ ตัวยูการประสานมือจะเบี่ยงไปทางขวาพระเล็กน้อย ให้สังเกตที่หัวไหล่ซ้ายนะฮะหัวไหล่ซ้าย คอดกิ่วเกือบขาด ส่วนหัวไหล่ขวาโค้งมน และดูในซอกรักแร้ซ้ายนะฮะจะลึกและกว้างกว่าในซอกรักแร้ขวา ที่ ในซอกรักแร้ซ้าย ทำมุมแหลมฮะเนี่ย สังเกตเข่าซ้ายยกสูงนะฮะเส้นชายจีวรพาดแขนวิ่งมาที่เข่าซ้าย เข่าซ้ายยกสูงกว่าเข่าขวา จะเห็นขยักปลายเท้าซ้ายนะฮะขยักปลายเท้าซ้ายนี่เหมือนพระท่านนั่งหงายฝ่าเท้าไง สังเกตฐาน บนสุดด้านขวาพระนี่จะเทลาดลงมาทางด้านซ้ายนะ แล้วก็จะยกสูงกว่า หัวเข่าขวา ส่วนหัวเข่าซ้ายด้านบนสุดจะสูงกว่าฐานชั้นบน และฐานติ่งด้านขวาพระจะสูงกว่า ฐานชั้นบนสุด คือเขาจะสลับปันปากันนะฮะ เนื้อพระนี่เดี๋ยวผมจะขยายอยู่นะ เนื้อพระจะมีมวลสารมากนะ จะเลื่อนพิมพ์ให้ดูเนี่ย สังเกตฐานหมอนนะฮะฐานหมอนยุบตัวเป็นแอ่งฐานชั้นล่าง ยุบตัวเป็นแอ่งพระองค์นี้ก็สร้าง ผิวใหม่นะ สร้างปูนสุกปูนดิบขึ้นมาให้เห็นมาก พิมพ์ตุงสวยงามนะฮะ สังเกตเส้นสังกติยาวเนี่ยสังกติยาวถึงสะดือเลย สังเกตฐานคมชัดลึกนะฮะฐานจะมีความคมชัดลึก หัวฐานด้าน ซ้ายพระนี่จะติดชัดนะ สังเกตนะฮะ วิ่งมาถึงฐานหมอนเลยอ่ะ แล้วก็ที่หัวฐาน ด้านขวาจะมีเดือยไก่ชี้เข้ามุม เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านหลังนะเนี่ย การตัดตอก พระก็ตัดด้วยตอก เกตดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นพระหลังเรียบนะ เป็นพระหลังเรียบ ดูมวลฐาน เท่าฐานแม่พิมพ์อิฐแดงกากดำกวดเทาพระองค์นี้มวลสารเยอะนะฮะ มีมวลสารเกือบครบแบบ สังเกต รอยเนื้อเกินตามขอบนี่เกิดจากการตัดตอกไง ตัดจากหน้าไปหลัง ก็จะดันเนื้อพระมากองอยู่ข้างหลัง ก้อนขาวๆขุ่นนี่เป็นพระเก่าบทจำนะเนี่ยก้อนขาวขุ่นเนี่ยถ้าเป็นฐานกลมถ้าปลายเข็มนั้นเป็นผง กิจยาคมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู กวดเทาเนี่ยกวดเทาแร่ปฐวีธาตุ มีอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะกวดเทาอ่ะก้อนนี้ กวดเทาเนี่ย เขามีขาวครีมขาวเทา อันนี้ขาวเทาเนี่ยขาวครีมจะออกสีครีมครีมไง เป็นแร่ปฐวีธาตุ เป็นของศักดิ์สิทธิ์แหละของศักดิ์สิทธิ์ของสูง ถ้าก็มาใส่ในองค์พระพระเกศคมชัดนะฮะ คมชัดลึกเนี่ยพระเกศเวลาแกะพิมพ์ในเส้นคอเส้นหูเลยคมชัดเนี่ย ผมจะกลับด้านให้ดู เห็นไหมฮะใบหน้ารูปไข่เนี่ย ใบหน้ารูปไข่ หัวไหล่ปีกกาวงแขนตูยูเนี่ย การตัดอันนี้ตัดขอบปีกกว้างนะ แต่ว่าพระองค์นี้เขาตัดชิดเส้นไง ตัดชิดเส้นโครงพิมพ์นอกอ่ะ ก็เหมือนกับตุ้มตกขอบละ ที่วงการเขาเล่นหากัน คือเขามีหลายบล็อกครับพระสังเกตในวงแขนซ้ายขวาเนี่ยจะมีการม้วน ของวงแขนนะ พระถ้าได้อายุ150 ปีขึ้นนี่ วงแขนจะม้วนนะ จะม้วนเส้นคอเส้นพระเกศนี่ จะรัดตัวหดตัว ฐานจะขึ้นสันยกขอบทั้ง3ชั้นนะทั้งเส้นซุ้มด้วยนะฮะ เส้นซุ้มก็จะขึ้นสันยกขอบนั้น สังเกตดูเนี่ย ปลายเกศจะคมกริบเลยอ่ะคือ แต่ว่าถ้าแกะบล็อกใหม่นี่ถอดพิมพ์ไม่ได้อ่ะแขนหลุดออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับด้าน ผมก็จะพยายามมานำเสนอข้อมูลดีๆให้ชมกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูพระกำแพงซุ้มกอพระกำแพงซุ้มกออยู่ในหลุมอ่ะ หลุมก้อนเนี้ยนะเนี่ย อันเนี้ยพระกำแพงซุ้มกอ อยู่ในหลุมกับ อันนี้สองอันเนี่ยเดี๋ยวขยาย แล้วเลื่อนให้ดู คือสีก็ซีดมาแล้ว สีซีดออกเนี่ย เดี๋ยวผมจะขยายและเลื่อนพิมพ์ให้ชมนะฮะ ดู พระกันนะดู เส้นพระเกศเนี่ยเส้นคอ เนี่ยอก ลักษณะก็เป็นอกวีนะองค์เนี้ย สวยงาม พระองค์นี้ผมใช้มา30 กว่าปีแล้วนะ นี่เพิ่งแกะจากคอออกมาให้ท่านได้ชมกันเนี่ย ดูการตัดตอกเดี๋ยวระวัง การตัดตอก เพราะว่า ดูด้านหลังนะฮะดูสองข้าง ผ้าหลังเรียบ ตรงนี้เป็นผ้าหลังเรียบ หดพิมพ์นะ ดูเนื้อหา พระท่านนั่งหงายฝ่าเท้านะ หงายฝ่าเท้า ถ้ามองใกล้ๆมวลสารเยอะตรงนี้ ค่าปูนสุกค่าปูนดิบขึ้นเต็มไปหมดละค่าแป้งโรยพิมพ์อ่ะ ค่าแป้งโรยพิมพ์ขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวหดพิมพ์ ไว้ในโอกาสต่อไปนะฮะผมป๋องเบญจภาคี ก็จะได้มานำเสนอ ข้อมูลดีๆให้ท่านได้ชมได้ฟังกันครับ สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ